ที่ไหนคะ
ที่ พระยืนแต่ก่อนอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์
อ่า
ก็ย้ายไปที่พระยืนก็ยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อหนี้สินอยู่ ก็
หนี้สินมันมาจากเราก่อขึ้นหรือว่าเป็นหนี้เดิม
มาเรื่อยๆมีทั้งหนี้เดิมนะทั้งที่จากการ ที่เราต้องทำมาหาชีพแล้วก็เลี้ยงเลี้ยง
ทำอะไรคุณไม่ได้ทำหน้าที่นี้หน้าที่เดียวคุณขายอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนตอนนั้นขายของออนไลน์กับเพื่อน ด้วยที่ว่าเราก็เชื่อใจเพื่อนเนาะ
อืม
แล้วพอไปขายแล้วทีนี้มันเกิดเอ่อภาวะวิกฤตตอนตอนนั้นอ่ะเอ่อ เจอที่อาจารย์จำเมโสได้ไหมคะตอนนั้นตอนนั้นดังมากเลย
เมโสคืออะไรคะ
แล้วเมโส หน้าใสตอนนั้น
อ่า
ที่เราเรา
ฉีดเหรอคะหรือว่าทา
ทาทาเราก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันแล้วพอปรากฏว่าเจ้าของเจ้าของเอ่อธุรกิจเนี่ยเขาไม่โปร่งใส
อืม
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าจากที่แบบกำลังพุ่งสุดขีด
อืม
ก็เลยแบบฟุบลงมาเลยเราก็เลยกลายเป็นหนี้สิน พ่วงๆกันมาเยอะๆเอ่อณตอนนั้นก็จะเป็นประมาณหลักแสนนะคะแต่ว่ามันรวมทั้งขอืงของลูกน้องของเราด้วย
สต็อกไปเท่าไหร่คะสต็อกไปเท่าไหร่ อ ม จุดกาลกินีนะคะ หนึ่งจุด
ใช่ค่ะอืม
จุดกาลกินีสองจุด
อืม
สาวสาวแอลกอฮอล์เช็ดแล้วนั้น
ค่ะ
จุดกาลกินีค่ะคือมือนี้ทำอะไรไม่ขึ้นเลยค่ะ
อืม
คุณค้าขายไม่ได้
อืม ค่ะ
มันมันมันเป็นเนินอาทิตย์นะคะนี่เนินอาทิตย์นี่เนินเสาร์
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเนินพฤหัสเนินชื่อเสียงตอนนี้ชื่อเสียงคุณน่าจะไม่ค่อยดี
น่าจะอย่างนั้นค่ะ
ไม่ค่อยดีด้วยด้วยเรื่องนั่นแหละที่เล่ามา
ค่ะ
อาจารย์โอ้โหดำใหญ่มันต้องเอาออกนะคะ
ค่ะ
จุดดำเกิดที่มือไม่ได้ค่ะ จุดดำเกิดที่มือไม่ได้
อืม
จุดแดงเกิดได้ค่ะแต่ต้องอยู่ในแอเรียที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มีหนี้อยู่เท่าไหร่
อืม
ผ่อนเท่าไหร่แล้วคะ
ก็พอดีว่ามันมันมีของสหกรณ์ออมทรัพย์เนาะเราก็ยืมมาเรื่อยๆ
อืมยืนหมุนหน้าหมุนหลัง
แล้วก็ ใช่ค่ะเป็นหลักล้านสี่ล้านนะคะอาจารย์แต่ว่าด้วยความที่ว่า เรายืมของสหกรณ์ออมทรัพย์เราก็เลยไม่ได้นั่นเดือดร้อน
ตรงนี้ร้อนเงินมากนะคะนี่นี่คือเส้นร้อนเงิน
ใช่
มันแทงขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
คือตรงเนี้ยจะยาวได้แค่สามถึงห้ามิลนะคะ
เรา ค่ะ
ถ้ามันเยอะนี่คือมันร้อนลนละ
อ๋อ
เนี่ยมันหลายเส้นด้วย ไม่น่าจะมีนี่นี่น่าจะมีตัวอื่นอยู่
ค่ะ
นี่คือเป็นเส้นของบริวาร คือถ้าเรารับราชการไม่ต้องไปกังวลเรื่องบริวารเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
คือโดยหน้าที่เรามันมันมันคุมเราอยู่เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะแต่มันก็มีคนที่รักคนที่เกลียดอยู่พอสมควรแต่ก็เรื่องของมัน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นงานทำทำงานวิชาการทำงาน อย่างนี้มันก็ธรรมดา เนี่ยคือเส้นธุรกิจนะคะในเนินของเนินพุธ
ค่ะ
หนึ่งสองคือคุณทำได้ค่ะแต่ว่ามันไม่สุด ปัญหามันก็เกิดขึ้นที่ที่เล่าให้อาจารย์ฟังนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็หมุนหมุนได้ วาสนามีแค่นี้เอง วาสนามันต้องขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เส้นขึ้นมา แล้วก็สมองตกนะคะ
อืม
สมองด้านนี้คือมือ มือขวาคือมือวิชาชีพ มือลูกพี่ลูกน้อง มือการงาน มือนอกบ้าน
ค่ะ
แต่มือซ้ายจะเป็นมือในบ้านนะคะ
ค่ะ
อันนี้อาร์ติสมากเลย อันนี้คือแบบ คือเหมือนที่คุณทำแหละ คุณ คุณไม่มีลายลักษณ์อักษรเชิงประจักษ์แล้วคุณเชื่อเขากับเงินที่ไปสต็อกของน่ะ
ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้ ทำให้มันลงเยอะเห็นไหม มันลงมาที่เนินเนปก็จะจะเนปจูน
อืม
เนปจูนผสมกับเนินจันทร์เลยนะเนี่ย
ค่ะ
มันจะควรอยู่แค่นี้ค่ะ
อ๋อลงมาเลย
อันนี้ก็คือเนี่ยไหมพลังมันลงหมดเลย ที่จริงมันน่าจะตัดมาแค่เนี้ย
อืม ค่ะ
พลังมันลง โอ้ มือนี้ แต่คุณ คืออย่างว่าแหละ ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม ตอนนี้เราก็ เข้ามาทาง สมองซีกซ้ายเยอะกว่าซีกขวาเนาะ แล้วมีสิ่งอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือยังเนี่ยน่าจะมีแล้วนะนี่
สิ่งดีๆ
พลังเย็น
ขึ้น
ถูกหวยบ้างหรือเปล่า
ถูกถูกบ้างค่ะแต่ก่อนที่ผ่านมาก็ ก็จะถูกติดต่อกันแต่ว่าเราไม่ใช่คนที่แบบ
อืม
ด้านนี้
อย่าอย่าไปเล่นเยอะ ถ้าเป็นรางวัลสวรรค์ก็เอาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นรางวัลสวรรค์